พ.ศ. 2522 ถึง 2543 นะครับ มีการใช้อาวุธปืน 911 ครั้ง วัตถุระเบิด 856 ครั้ง อาวุธระยะประชิด 124 ครั้ง พ.ศ. 2522 ถึง 2543 อาวุธปืน 911 ครั้ง วัตถุระเบิด 856 ครั้ง อาวุธระยะประชิด 124 ครั้ง อาวุธเพลิง 68 ครั้ง พ.ศ. 2544 ถึง 2555 อาวุธปืน 2,572 ครั้ง วัตถุระเบิด 4,516 ครั้ง อาวุธระยะประชิด 198 ครั้ง อาวุธเพลิง 234 ครั้ง มาล่าสุดครับ พ.ศ. 2556 ถึงเดือนเมษายน 2567 ครับ การโจมตีของอิสลามทั้งโลกนะฮะมีอาวุธใช้อาวุธปืน 23,442 ครั้ง มีการใช้วัตถุระเบิด 24,460 ครั้ง มีการใช้อาวุธระยะประชิด 2,157 ครั้ง มีการใช้อาวุธเพลิง 860 ครั้งครับ ใช้ความรุนแรงหมดเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของพื้นที่ประเทศแล้วก็ภาคบ้างนะครับ ข้อ 4 นะฮะอันนี้เขาจะมีทำข้อมูลไว้ ตะวันออกกลางและแอฟริกาเหนือ เอเชียใต้ แอฟริกาใต้นะครับ ซาฮาราคิดเป็น 96.7% ของการโจมตีของกลุ่มอิสลามระหว่างปีพ.ศ. 2522 ถึงเดือนเมษายน 2567 นะครับ ในโซนเอเชียใต้นะครับ คิดเป็น 31.2% ของการโจมตี คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 33.7% ของการเสียชีวิต ตะวันออกกลางและแอฟริกาเหนือ 30.4% ของการโจมตี 33% ของการเสียชีวิต แอฟริกาใต้ซาฮารา 35.2% ของการโจมตี 30.1% ของการเสียชีวิต เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 2.6% ของการโจมตี 1.1 ของการเสียชีวิต ยุโรปและรัสเซีย 0.4% ของการโจมตี 0.7 ของการเสียชีวิต อเมริกาเหนือ 0.1% ของการโจมตี 1.3% ของการเสียชีวิต โอเชียเนีย 0.01% ของการโจมตี 0.005% ของการเสียชีวิต อเมริกาใต้ 0.004% ของการโจมตี 0.05% ของการเสียชีวิต นี่เขาเก็บสถิติให้หมดเลยนะฮะ 5นะครับ ภายในสหภาพยุโรปฝรั่งเศสเป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบจากการก่อการร้ายของกลุ่มอิสลามมากที่สุดนะครับสหภาพยุโรปเนี่ยทางประเทศฝรั่งเศสได้รับผลกระทบมากที่สุดนะครับ โดยมีเหตุโจมตีทั้งหมด 85 ครั้ง 85 ครั้ง ในดินแดนของประเทศระหว่างปีพ.ศ. 2522 ถึงเดือนเมษายน 2567 และมีผู้เสียชีวิตจากการโจมตีเหล่านี้ทั้งอย่างน้อย 334 รายของฝรั่งเศสนะครับ ก็มีรายละเอียดนะฮะว่าตั้งแต่ปีเท่าไหร่ถึงปีเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมอ่านไอ้เฉพาะหัวข้อใหญ่ไปแล้วกันนะครับมันจะได้ข้อมูล รวมๆไปก่อนนะครับ แอฟกานิสถานเป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบจากการก่อการร้ายของกลุ่มอิสลาม มากที่สุดแซงหน้าโซมาเลียและอิรัก นะครับ ประเทศที่ได้รับผลกระทบจากการก่อการร้ายของกลุ่มอิสลามมากที่สุดได้แก่ แอฟกานิสถาน 17,075 ครั้ง อัฟกานิสถานมีการโจมตีของกลุ่มก่อการร้ายอิสลามมากถึง 17,075 ครั้ง มีโซมาเลีย 1,768 ครั้ง อิรักมีการโจมตีของกลุ่มอิสลาม 8,209 ครั้ง ไนจีเรียมีการโจมตี 3,950 ครั้ง ซีเรียมีการโจมตี 3,421 ครั้ง ปากีสถานมีการโจมตี 2,635 ครั้งมาลีมีการโจมตี 2,289 ครั้ง อิสราเอลคู่ปรับ อิสลามนะฮะมีการโจมตี 1,748 ครั้ง